โอ้ยแดดพี่น้อง สวัสดีเด้อสบายดี พาอัน หลานสาวไป จ่ายตลาดได้ของ เดี๋ยวเมื่อหอดเทือนจังสิให้เบิ่ง เพิ่นได้สุดพาเพิ่นไปซื้อสุด สุดนี่หัน แซลมอนเพิ่นแหละฝากเงินมาให้ เงินแซลมอนเพิ่นเด้อ อันเพิ่นสิซักผ้าห่มให้น้าสาวเพิ่นน้าสาวเพิ่นจ้างสามร้อย เพิ่นก็เลย
แล้วมีเสืองามค่ะ
ก็เลยไปซื้อสุดอันนี้เดี๋ยวใส่เบิ่งน้ำมนต์เด้อไปเบิ่งเพื่อนเด้อ
เป็นเรื่องนี้แล้วกันเด็ก
กระโปรงกับเสื้อ เกาะอก
<laughs>
ก็ก็อ่องนมไว้นะ อันนี้ข่อยผูกแป้งมาเลยหนาข่อยเลยเป็นแนวนี้พี่น้องข่อยผูกอันแป้งอยู่ตลาดมา อ่ามาหอดเฮือนแหละ
มาถึงบ้าน
พูดน้ำอ้อยพูดไม่ซื้อพูดมาละนะ
เอาเงินสิบพัน เรือที่พัน
เรือพี่ช่างสาวตื่มให้เจ้า ตื่มให้เพิ่น ใส่มาใส่อ่างให้สาวเบิ่งดูให้สาวแย่งเบิ่งดู
เอาไปใส่ค่ะ
เออไปไปใส่ ลุงเอ้ยขนของออกนี่แม่แม่ซื้อหมกม่วงสุกแน่ซื้ออีหยังแน่ให้เจ้านี่ กินนี่ เดซื้อ ยางหัดผมหวี หวีนี่อย่าญาติของแม่เด้อของไผของมันเด้อ อย่างนี้แหละ
อืม
เออแม่ซื้อสองอันนะคนละอันเข้าใจบ่
อืม
อืม เอาลงผู้ไปเตียงผู้ ซื้อเครื่องแกงหน่อไม้พร้อม เอาไปตลาดมาพี่น้องเอ้ยซื้อ ซื้อห่อส้มนี่มาไว้กินนี่ ติดเหนียว
สบายดีพี่น้อง
หมูนี่ สามกิโลหมูก็ได้
เวียงเขาสิเชื่องไว้
เออนี่ของไฟของมันเด้อของแม่อันหนึ่ง
เขาสิเชื่องไว้ปะหน้ามันเอาไปไว้อยู่หลังตู้ให้หาของเปิด
อืมของแม่อันหนึ่งของเจ้าอันหนึ่ง
มีของแท้เด่นด้วย มันไม่อยู่คือ
ยาง
อืมของเออคิงอันหนึ่ง อันนี้ให้กินน้ำกัน กระปุ่นนี่บันไดตำกระปุ่นให้กินในเด้อหน้าเด้อ
อืมอืม
น้ำอยู่นางแกงหน่อไม้ให้กินพร้อมสิปอกต้มไว้ให้
อืม
นี่เครื่องเครื่องใส่ของซอยข่อยเครื่องสำอางข่อย
มะม่วงบนหัว
พุดลายเติบ ขอตลาด
โอ้
อืมมะม่วงซุกลูก
หน่อยหน่อยเลย
นี่ยางขัดผมเจ้านี่เส้นใหญ่เส้นน้อยนี่เดี๋ยวมันเชื่อไหม เอ้า
โอ้ย
ปันแม่นะ อะ มันดีแม่แม่ก็สีซบใส่กระเป๋าแม่ไว้อันนี้ ห่อสมนี่ มันเป็นระบหรือยังไรหอยไว้ก่อนน่ะ
เอายางนี่แม่นี่
เบิ่งมันคือเป็นยัง
เขาเอายางเขียนหน่อย
อืมของแม่
โอ้ยหมาม่วง
ก็ เฮ้ย
อันนี้
โอ้
โอ้
โอ้ย
เด้
งามขนาดเลย
เพิ่นได้สุดนี่เลย
ว้า
มานี่ดู
เจ้า
เปลี่ยนบ่หรืออะไร
แล้วงาม
ตามกระเทยเห็นแล้วกระเทยหมักแนวนี้พี่น้องเอ้ย
อืม
ผักหอมนางลุงไปใส่ตู้ไว้ไปลูก
ถ้าทองแล้วขาวเนี่ยจะดี
อืม มานี่ดู
มาข้าของเดี๋ยวไปขอตู้เย็น
เห็นแล้วไปนั่นบ่หักษาผิวพรรณมันเป็นนั่นเลย
อืมผิวมันแห้ง
เออ
นี่ฮะในจอ
อืม
แต่เก่าคือว่าขาวเนาะ
นั่นเจาะก็เจาะ หรือไปเปลี่ยนเอาตัวเป็นเสือยืดเอาบ่ นี่สิหมักแนวนี้
นี่ก็ได้
หมักแนวนี้แหล้วเนาะกระเทยเฮ้ยเอาหมักแนวนี้ได้ อ่ะเก๋ไก๋เลย มานี่ดูสาวเห็ดหายมั้ย อืม เพิ่นอยากใส่แนวนี้ เบิ้งมือหา ลวกใส่พุงก่อน
ตัวเข่า
อืม พอดีบอก พอดีบอกมันยืดเนาะ ใช้ได้แล้ววะพอดีแล้ววะ อ้าโตเซ็กซี่ขนาดบาทในร้านข่อย อ้าโต งามแต่บัดนี้มนเอ้ยนี่เดสุดนี่เดให้เงินมากคนได้อันนี้พาไปตลาด
อืม
สายหันทางหลังอยู่ป้าโต
หลังกับบอลดำ
ผิวพัน คือหลือผิวพันคือหลือ อืม แนวโตบ่ห่อบ่อบบ่หยังเหรอมันก็แนวมีแหละ งามบ่พี่น้องเอ้ยร้านข่อยนี่ งามแล้วบาดนี่ ได้สุดนี่แหละสุด ได้สุดหนึ่งนี่เอา ไปไปหาคุดจิโร่บาทนี่
คุจิโร่
ไปพาไปคุดจิโร่ได้บาทนี่ อืมไปว่าซั่น
รู้สึกงามอ่ะ
ไปซักผ้าให้ชาวมนบาทนี่ให้มันแล้ว เออ อันนี้เอาไปเอาหมักม่วง
ม่วง
มึงดูกินมึงหม่วงมันแซ่บบอกดู
หน่อยหน่อย
กินปะ
ใช้วีของแม่ได้ไปใส่เลย ฮะ
นั่น
บ่เสียเลย
เนี่ยอะไร
นางลุงเอาของหมดนี่เข้าตู้เย็นไว้
อืมอืม
นี่เอาไปน้ำเจ้านะ งามแล้ว
น้ำ น้ำมันกินเอาไว้ทิ้งบอก
เออกินน้ำแม่เด้ลูก กินน้ำแม่ก็ได้งามแล้วร้านเช้าข่อยพี่น้องเอ้ย งามปลาล่ำปลาเหลือแล้ว
นะต้องเอาเจียวเขาตู้เย็น
อันนี้เครื่องสำอางพวกนี้อันนี้ใส่ฟิตไว้รสหมูนี่
ก็ได้ค่ะ
อันนี้ไว้นี่แล้วพอสิตำอยู่นี่ก็ปุ่นอันนี้ก็พอเจ้าสิเห็ดอยู่ เครื่องสำอางแม่นี่เอาไปเมียนให้แม่เลยเด้อ นี่ครีมป๊อปนี่นะ ใส่จะไปซื้ออันนี้ละอันหนึ่งสิบห้าพันกีบ คอยซื้อมาทาขี้แห้คอยได้พี่น้องอันนี้นะ ครีมป๊อปนะ คอยซื้อมาทาขี้แห้คอย แทนโคโลน ซื้อมาทาแทนโคโลน อันนั้นอันนี้เอาเสือนี่ไปปั่นให้แม่เนี่ยลูกเอ้ย นี่ เอาไปให้เออคิงปั่นเลยนี่ไป
ที่ลงหมองต้นวะ
ทาแทนโคโลน ดับกลิ่น แล้ว จักแป้งอีสังดอกไปซื้อกันละ โอ้ยลูกก็เล่นทาน แต่มันยังบ่ฮอดอยู่ยายนางลุงกับยาตะเม ยังบ่ฮอด น่าจะฮอดมื้อนี้วะ ฮอดมื้อนี้กูแหละมื้ออื่นก็ยังไปเอา
ตำเลยบ่ หน่อยก่อน
จักจะได้ลิปสติกมันเนาะ
หนาสมอง
ทาให้ ให้หนาขาวๆมันนะ ป้องกันแสงแดด ทาแป้งใส่ละลาย ทาใส่คอพร้อม บ่เป็นดอก คือแป้งฝุ่น แป้งฝุ่นนี่โลกใส่โลก
เอา แต่งหา
อืม
ไปไกลรถ
เออมันห่อนลายเนาะ โอ้ยไปปอกมาไหมบ้านนี้ เอาเห็ดแนวนี้ล่ะทำไร ห่อนลาย เออเนาะซื้อแป้งอันนั้น แป้งพม่ามาทาเนาะ
เดี๋ยวเขามา
เออ โปะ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 ใส่มันจะเย็น
อ่ะ
คอยนั้น หาแต่เสียเงินได้คุณเจ้าเอ้ย
คือ
เขาก็สั่งห้ามสั่งนี่เขาก็สั่ง สั่งยาบำรุงสมองให้ลูกข่อยทั้งสองคนวิตามิน วิตามินอัน อันนั้นความจืดความจำ อันนี้ก็ ของข่อยอัน ชุดชั้นใน ของข่อยพี่น้องเอ้ย
คือแบบ
ชุดชั้นในเบิ่งว่าโฆษณาคือว่าดีดี มันมาใส่เองมันเป็นอะไร
มันตัวละพันบ่
เด็ก ชั้นในใช้สายมันเจ้า บ่ได้ใส่ให้เบิ่งได้อ่างละล่ะ ไปก็เด้อคลิปนี้กันพี่น้องขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามารับชม ซื้อชุดชั้นในสองตัวมันมีข้อเกาะนี่น้ำได้ของเจ้านี่ เด็ก มีแต่เกาะ เกาะนี่พร้อม จะใส่ดีอยู่เลย ข้างในมันก็เป็นหูคามือ อืม
เป็นถุงฝ่ามือ
นิ่มๆ ตัวหนึ่งสองร้อยห้าสิบ สองตัวก็ห้าร้อยบาท
มาใส่แนวใดแล้วบัดนี้
ละพันเนาะ
อืม
อันนี้ไม่ใส่แนวใด
อืม อืมเรียบร้อย สีม่วง สีดำ
ซบเข้าไปคือเสือเลยบ่นี้
อืม
เอาไปละพี่น้องเอ้ยดินกล้องครับ